นะ
กูเนี่ย
ถ้ามายุ่งไม่เลิกยุ่งกับพี่เพทายพี่ไพฑูรย์วันนี้มีตบแน่
อะไร นี่ตบก็ตบสิ
เจอแน่เจอแน่
มาเจอกันสักหน่อย
นี่ ขาสวยเนาะ
เอ้ยเอ้ย
ว่าจริงหรือย้ำไม่หล่อนว่าจะเป็นคู่นอนของพี่เพทาย
ไว้กูโดนทุกคืนค่ะ
ว่าจริงหรือย้ำไม่หล่อนว่าจะเป็นคู่นอนของพี่เพทายหุ่นอย่างนี้คงไม่มีใครที่จะสนใจเอาไปทำพัน
เอ้ยเอ้
ดูสิ
ย เอ้ยเอ้ย อีหน้าหนูอีจิ้งเหลนอย่ามาทำทะเลนเดี๋ยวกูด่าแหลกลานอีหน้าหนูอีจิ้งเหลนอย่ามาทำทะเลนเดี๋ยวกูด่าแหลกลานก็เอาเพทายส่งไว้ในหล่อนเมื่อคืนยังนอน กัน
ไม่
ไม่น่าตอบหน้าแก่
โอ้โห
มาสาและแน่จริงนะ คุณนาย
อย่าไปยอมลุงหง
หน้าตอบแล้วหน้าแก่ มาสารแน่จริงนะคุณนายแม้หุ่นอย่างนี้คงไม่มีใครที่จะ เอาไปทำ
เฮ้ย
เหนือใครวะ เหนือใครวะ เอา
เอาอย่าไปยอมวินยู
เหนือใครวะ เอา ไป
นึกแล้วก่อน
ไอ้ อีตัวเตี้ยมันตัวตุนโถไม่คุณ
เฮ้ย
อีตัวเตี้ยเหมือนตัวตุนโถแม่คุณเดี๋ยวด่าประจานเอาตะโกนลอยหน้า
นี่ มันเองแล้ว ทำไม
พูดจาเชื่องช้าแล้วมึงจะด่าใครทัน
แต่ละคน พิการทั้งบ้าน
พรุ่งนี้จะไปบางกอกไปซื้อหัวก๊อกสัก 3-4 อัน
ยกยก ยกสู้เขายก
พรุ่งนี้จะไปบางกอกไปซื้อหัวก๊อกสัก3-4 อันเปิดตรงนั้นเปิดตรงนี้ให้น้ำท่วมหนีไม่ทัน
ร้องทางตรง
เฮ้ย
ทำไม
คำปากดีกันไม่โยกด่าดีกันไม่โยกเฮ้ยหาเนื้ออยู่
เฮ้ย
ก๊อกก๊อกก๊อก
ทำปากดีกันไม่โยกได้อุดได้ก๊อกนี้ดอกอัญชันทำปากดีกันไม่โยกได้กีได้ก๊อกนี้ดอกอัญชันจับมึงยืนกลางแดดเอาไฟลนให้มึงหาย
ตายแล้ว
เดี๋ยวกูกรีด
ไอ้ หน้างองอเหมือนจะวักมึงหน้าหักเหมือนกระบวย
อุ้ยตายแล้ว
หน้างองอเหมือนจะวักอีหน้าหักเหมือนกระบวยอย่ามาพูดพ่อยๆเลยนะอีลอยโอ้ย
เฮ้ย
ไอ้ โถอีอ้วนอีเบาหวานโถอีอ้วนอีเบาหวาน
บ้าเนี่ยมาเปิดอะไรกูเนี่ย
แลบลิ้นหลอกด้วย
มันจะได้กลัวมึง
นี่เก่งเหรอ